นี่มีไก่ขาวมาเบิ้ลนะครับ สวย Y แถว2 Y 2 3อีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ combo ที่เรารักครับโอ้โห เจอชุด Y นะครับ มาช่อง2กับช่อง3นะครับ ที่เฮียชอบพูดบ่อยๆนะครับ หลายท่านคงได้ยินเลยนะครับ ที่เคยรับชมนะครับคลิปเฮียนะ เฮียชอบพูดถึงบ่อยๆนะครับ มันจะเป็น combo สุดพิเศษนะครับของคนเล่นสล็อตนะครับ อ่ะมาดูครับได้เท่าไหร่ครับ Y 2 3ตรงนี้ครับ10,000นะครับ74เลยนะครับโอ้โห วันนี้เขามาดี กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตชาว PG slot กันด้วยนะครับ วันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับ วันนี้มาเล่นเกมไก่ชนนะครับ Rooster Rumble นะครับ ใครยังไม่เคยเล่นจัดไปเลยนะครับ เกมไก่แจ้ชนนะครับ หรือที่เกมไก่ชนที่เฮียชอบเรียกนะครับดีแต่มันคือเกมไก่แจ้นะครับ อ่ะไปครับ สวยครับ นี่ไหลมาครับ388ครับ โอ้มาดีจริงๆครับไม้แรกครับ ไก่แจ้ของเราวันนี้นะครับ766นะครับ เข้ามาก่อนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ลงทุนนะครับที่เบ็ด8 บาทเองนะครับ แตกมา700กว่าเลยนะครับอ่ะตอนนี้เริ่มไม่แตกแล้วนะครับ เริ่มจะเอาคืนนะเฮ้ยมาแมวคืนนะครับ สุดท้ายให้ต่อนะครับมาลุ้นฟรีกันด้วยครับตรงนี้ครับ มาเป็นชุดหรือเปล่า โอ้โหยังไม่โดนนะครับ ได้ตรงนี้เท่าไหร่ครับมาดูกันก่อนครับ400 บาทนะ ได้400นะครับ เดี๋ยวเพิ่มทีละหน่อยแล้วกันนะครับเฮ้ยมา23ครับคุ้มครับขอเป่าตังค์มาต่อ มัดเงินมีไหมโอ้โหมัดเงินไม่มีครับ เสียดาย เฮ้ยมาอีกชุดครับ สวย4ไม้ก่อน5มาครับ5ไม้เน้นๆตรงนี้ครับ1,238ครับเข้ามีครับ บทจะมาก็มาเฉยนะครับ เฮ้ยเบ็ด120เยอะไปนะครับ80ก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยๆหัดทบนะครับเดินทีละก้าวนะครับกินข้าวทีละคำนะ สวยครับ มา1,080ครับ ไหลต่อนะครับโอ้โหมา12ครับ รู้เรื่องนะครับได้ทำงานไปนะครับ Y12 ตรงนี้นะ มาดูครับว่าได้เท่าไหร่ครับเพิ่มมาครับ super mega win นะ6,704 บาทเลยนะครับ super mega win ไต่อีกแล้วนะครับวันนี้ไก่แจ้นะครับ ดู bet 120บ้างครับ สวย ไหลเข้ามา ไหลเข้ามาครับ นี่มีไก่ขาวมาเบิ้ลนะครับสวย Y แถว2 Y 2 3อีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ combo ที่เรารักครับโอ้โห เจอชุดวายนะครับมาช่อง2กับช่อง3นะครับ ที่เฮียชอบพูดบ่อยๆนะครับหลายท่านคงได้ยินเลยนะที่เคยรับชมนะคลิปเฮียนะ เฮียชอบพูดถึงบ่อยๆนะครับมันจะเป็นคอมโบสุดพิเศษนะครับของคนเล่นสล็อตนะครับ มาดูครับได้เท่าไหร่ครับ Y23 ตรงนี้ครับ 10,000 นะครับ74เลยนะครับโอ้โห วันนี้เขามาดีครับ ขอต่ออีกชุดแล้วกันนะครับโอ้โหเกือบได้ฟรีไปนะเมื่อกี้นะ มาอีกแล้วครับ กดเป็นโดนครับ กดเป็นโดนจริงๆครับไก่ชนวันนี้ครับตายมาอีก 3,000 ครับ มาดูรางวัลรวมกันบ้างนะครับวันนี้นะ เอาละครับวันนี้นะครับเราพาทุนมาทั้งหมดนะครับ150นะครับแตก แบบว่าก้าวกระโดดมากนะครับวันนี้ได้มา 21,600 เลยนะครับใครอยากเล่นแบบนี้นะครับจัดไปเลยนะครับสำหรับเกมไก่แจ้นะครับ Rooster Rumble นะครับจากค่าย PG นะครับไปเล่นกันได้นะครับจังหวะวายไหลแถว2แถว3นี่โหเห็นเงินในบัญชีเด้งขึ้นมาครับ เด้งมาเป็นชุดเลยนะครับ วันนี้ครับเฮียเมาก็ชนะมาแล้วก็เดี๋ยวขอลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ